สวัสดีครับ นะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับ เวลาเราเจอ ลูกค้าที่ติด Blacklist นะครับแล้วสนใจรถนะครับอันนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักๆนะครับเพราะว่าเจอเยอะผมก็เจอเยอะนะครับน้องๆก็น่าจะเจอกันหลายท่าน นะครับเวลามีลูกค้าโทรเข้ามาคุยรายละเอียดหรือพิมพ์นะครับสอบถามรายละเอียด นะครับพอเราคุยจนจบแล้ว สักพักลูกค้ามาเฉลยตอนหลังว่าพอดีพี่ติด Blacklist นะครับจะมีทางไหนช่วยพี่ได้บ้าง ครับให้เรามองไป2ประเด็นหลักๆนะครับอย่างแรกเราถามเขาก่อนว่า พี่ติดเรื่องอะไร เรื่องบัตรเครดิตเรื่องรถเป็นผู้ซื้อหรือผู้ค้ำ นะครับเราถามตรงนี้เพื่อแยกประเภทไปก่อนถ้าลูกค้าบอกว่าพี่เคยติดค้ำเสียของธนาคารนี้นี้นี้ อย่างเงี้ยเรามองเลยว่าถ้าลูกค้าติดแค่ค้ำ นะเราต้องย้ำกับเขาด้วยว่าถ้าติดแค่ค้ำ แล้วเราก็ถามต่อไปว่าแล้วตอนนี้พี่มีผ่อนอะไรไหมถ้าพี่มีผ่อนแสดงว่าลูกค้าเครดิตไม่ได้เสียนะครับมีแต่ค้ำเสียสามารถซื้อรถเองได้ แต่จะไม่สามารถทำธุรกรรมกับแบงค์ที่ลูกค้าเคยมีประวัติเสียได้ นะครับอันนี้ประเด็นที่1นะครับถามเขาว่าติดอะไรบ้างแล้วก็ถามเขาด้วยว่า ตัวเขาเองมีผ่อนอะไรบ้างนะครับแล้วก็ดูระยะการผ่อนเพื่อเราจะหาไฟแนนซ์ไปลงให้เขานะครับสำหรับ2คนที่ติด จริงๆก็คือเป็นผู้ซื้อแล้วคืนรถ ติดบัตรเครดิตติดเงินกู้แล้วคืนอะไรพวกนี้นะครับให้เราถามเขาต่อไปว่าแล้วแฟนพี่หรือภรรยาพี่หรือสามีพี่ทำงานอะไร นะครับ เขามีอะไรบ้างไหมแบบเขาติด เลือกรถเหมือนพี่ไหมหรือว่าเขาอาจจะค้ำรถให้พี่ส่วนใหญ่คนที่เป็นสามีภรรยาถ้า สามีเป็นคนติดภรรยาจะเป็นคนค้ำ ถ้าภรรยาเป็นคน ซื้อภรรยาเครดิตเสียสามีจะเป็นคนค้ำส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าติดทั้งคู่ท้ายที่สุดเราถามถึงพ่อแม่ หรือ พี่น้องเขาให้เขาซื้อแทนแล้วแนะนำเขาไปว่าพี่สามารถค้ำเข้าไปในสัญญาได้นะโดยที่พี่เป็นคนค้ำปกติแล้วคนติด Blacklist ค้ำได้นะครับไม่เสีย นะครับขอบคุณครับ